มันโดนน้ำส้มกัดผิว หนังกำพร้ามันไปแล้ว
มันจะใสเลย
ใสสวยมากเนี่ยเห็นแล้วสวย สวัสดีค่ะ พบกับจี้เพ็กอีกแล้วนะคะ สองแม่ลูกเข้าครัว วันนี้จะมาทำเมนูง่ายๆเมนู ไข่เป็ดดอง ไข่เป็ดใส่เค็ม ไข่เป็ดใส่เกลือเนี่ย วิธีทำของเราง่ายๆนะคะ เราจะต้องทำประมาณ 15 วันนี้นะ เราเอามาทอดไข่ดาวอร่อยมาก ไข่แดงมันจะเหนียว
มัน
มัน เราจะเอามาล้างไข่ขาวออกให้หมดแล้วไข่แดงเนี่ยนะเอามาทำเอามาใส่ภาชนะใส่ถ้วยอะไรเขาด้วยนะไข่แดงแล้วก็ใช้น้ำปลาดีๆหน่อยราดออกไปมาไข่แดงเอาไว้สัก10
ย
นาทีหรือ15 นาที
ำดองอีกทีใช่ไหมเดี๋ยวคือดองน้ำปลาอีกทีใช่ไหม
ถึง ใส่น้ำปลาประมาณสัก15 นาที แล้วก็เตรียมยำเตรียมพวกเครื่องยำหมูยอบ้างอะไรบ้างยำให้พร้อมปุ๊บเอาไข่เนี่ยที่ติดน้ำปลาอยู่แล้วเนี่ยเอามาตั้งบนเททั้งน้ำปลาอะไรกินได้หมดไอ้พวกยำนั้นเราอย่าเพิ่งใส่น้ำปลา
เหมือนกันไหมกับที่เขากำลังฮิตๆกันอยู่นะใช่ไหม
โอ้อร่อยมากเลยไอตัวที่ว่าเราฉีดน้ำปลาแช่ไว้สักพักหนึ่ง15 นาทีนะแล้วยำนี่พวกนี้ยำเครื่องยำนี่เราไม่ต้องใส่น้ำปลาเราต้องเอาไข่ทั้งน้ำปลานะมาถึงราดออกไปเป็นยำที่เรายำไว้พร้อมแล้ว วันนี้ดูคลิปนี้ง่ายๆว่าเราตั้งแต่เริ่มต้นวิธีทำนะคะนะ
ทำไข่กัน มีอะไรบ้างครับ
มีไข่แล้วก็มีน้ำส้มสายชู น้ำส้มสายชูไม่ต้องซื้ออย่างดีนักนะพอที่เขาเอามา
เอาไปล้าง
ใช้ในการล้างของล้างอะไรได้เนี่ยน้ำส้มสายชูแบบถูกๆอะไรก็ได้นะ
เกรด ถูกๆหน่อยนะ
ไม่ต้องมีเกล็ดอะไรก็มีเกลือแค่นั้นนะ
เกลืออะไรแม่ใช้เกลืออะไร
เนี่ยเกลือเนี่ยเกลือธรรมดาเนี่ยเกลือ
เกลือเม็ดไหนดูดิเขาเขียนว่าอะไรเดี๋ยว
ไม่เม็ด เกลือนี่ก็เค็มจะตายได้เนี่ย
ไหนขอดูหน่อยเกลือสมุทร
คือเกลือบริโภคเสริมไอโอดีน
ขอดูหน่อยขอดูหน่อย
เนี่ยวิธีทำก็ง่ายๆนะคะ ใช้น้ำส้มสายชู มาแช่ไข่ก่อนเนี่ย ให้ท่วมไข่เลย
ทำไมต้องแช่น้ำส้มสายชู
แช่ให้มันเปลือกเราแช่ไว้สักพักนะ เปลือกขาวเนี่ยมันจะออกมาหมดเลย เปลือกที่นอกไข่เนี่ยมันออกมาอีกชั้นนึงนะ เปลือกก็จะลอกคราบอ่ะขาวๆขุยๆออกมาหมดเลย
อ๋อ
มันจะให้ไปนั้นมาไข่มันบางกว่าเก่านิดนึงเปลือกมัน
ล้างไข่ไปด้วยใช่ไหม
ล้างไข่ไปด้วยไข่นี่อ๋อก่อนที่จะมาทำนี่ไข่ต้องล้างแล้วนะ แม่ต้องล้างสะอาดมาแล้วที่มันติดขี้ดินขี้ทรายขี้อะไรของเป็ดนะต้องล้างให้สะอาดก่อน
แม่ล้างแบบไหนล้าง
ต้องล้างให้สะอาดก่อนนะก่อนที่จะมาแช่น้ำส้มสายชูเนี่ยซื้อมาจากตลาดเอาใส่กระมังแช่น้ำไว้ แล้วก็ล้างเอาสกอตไบรท์ถูถูถูทีละลูกแล้วเนี่ยสะอาดนะ แต่ตอนนี้เราแช่น้ำส้มสายชูเนี่ยเห็นไหมมันจะเริ่มฟอนปุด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 เนี่ย มันจะเริ่มไข่
แช่นานเท่าไหร่ครับ
ประมาณสัก20 นาทีก็ได้แล้ว เนี่ยนี่มันเริ่มปุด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 อ่ะ มันเริ่มกัดแล้วน้ำส้มสายชูมันเริ่มกัดเปลือกไข่แล้ว ประมาณนี้ แช่พอได้สัก20 นาทีลองที่เอาเกลือคลุก คลุกคลุกคลุกไว้
เดี๋ยวค่อยดูเกลือ
15 วัน
เดี๋ยวค่อยดู
อร่อยมาก นี่ทำมาแล้ว กินมาแล้วเอามาทำยำก็อร่อย แล้วมาทอดไข่ดาวโอ้โหยิ่งสุดยอดเลย15 วันเนี่ยไข่แดงมันเหนียว นะเนี่ยไข่ที่ว่าเราแช่น้ำส้มไว้ประมาณ30 นาทีนี่นะคะ นี่มันเริ่มทำปฏิกิริยาแล้ว มันทำปฏิกิริยามันเหมือนกับมีฟองออกมาพึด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 เนี่ย ที่มันไข่อ่ะ มันจะเริ่มเหมือนกับว่า ไอเขาเรียกว่าหนังกำพร้ามันนะ หนังกำพร้าที่มันเปลือกไข่เนี่ยมันเริ่มออกมาแล้วเนี่ยดูสิ เนี่ย หลุดออกมาอีกจากไข่เลยน้ำส้มสายชูไปกัด แต่เดี๋ยวพอเราไปดองเกลือมันจะได้ซึมเข้าไปในผิวนี่ง่ายๆหน่อย แต่เดี๋ยวไปล้างนะเนี่ยนี่มาก่อน ถูถูนี่ก่อน หนังกำพร้า หนังกำพร้าของไข่ นี่เดี๋ยวต้องไปล้างที เหลือเชื่อนี่ มีอีกชั้นหนึ่ง น้ำส้มสายชูไปทำปฏิกิริยากับมัน ไปกัดมัน แล้วเราก็ถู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 แล้วล้างออกให้หมดแล้วก็มาคลุกเกลือเดี๋ยวนะ โอ้โหเชื่อ หลุดหมดอะ น้ำส้มสายชูเราไม่ต้องซื้อที่มียี่ห้ออะไรดีๆนะเอาผมหนักเอามาแช่ของแช่อะไรเนี่ย เหมือนที่เราเอามาปนน้ำล้างผักล้างอะไรได้พวกเนี้ย น้ำส้มสายชูประเภทเนี้ย เวลาซื้อผักมานะน้ำส้มสายชูเนี่ยเราซื้อผักมาเรากลัวจะมันมียาอยู่ที่ผักอะ ล้างสะอาดพอน้ำสุดท้ายเอาน้ำใส่แล้วก็เอาน้ำใส่ส้มสายชูเนี่ยหยดไว้ในผัก สักฝาสองฝาหนึ่งนะแช่ไว้สักพักหนึ่ง กันได้ป้องกันผักที่มีสารพิษจะเจือจางลงไป ของที่พิษโดยมากเราจะใช้น้ำส้มสายชูประเภทตัวนี้ ตั้งไว้ที่ใกล้ๆเราล้าง ผักอะ ถ้าไม่มีน้ำส้มสายชูเกลือก็ได้นะ ล้างผักที่ว่าปลอดสารพิษอะไรพวกนี้ แต่เห็นทันตาเลยน้ำส้มสายชูนี่โหกัดจริงๆ ผู้ใหญ่ตาย มือหนัก แตก
บีบแรงไปหน่อย
ไปสักลูกแล้วไม่เป็นไร ถูแรงถูแรงโดนน้ำส้มกัดผิว หนังกำพร้ามันไปแล้ว ดูมัน
เหมือนจะใสเลยนะ
ใสสวยมากเนี่ยเห็นแล้วสวย เนี่ยตอนนี้ที่เพิ่งจะทำวิธีการดองนะเอามาคลุกเกลือนะเนี่ย ง่ายๆแล้วเปียกๆอย่างเนี้ย คลุกเกลือเรียงในกระมัง
มันต้องคลุกเกลือกี่เม็ดอ่ะ
ไม่ต้องนับเม็ด
ไม่นับเม็ดแล้วจะรู้เหรอ
คลุกไปแบบนั้นแหละ เกลือคลุกด้วยความที่มันพอมันมิดเนี่ย มั่วเกลือเอา
ต้องบอกได้นะว่ากี่เม็ด
ให้มันเปียกๆหน่อยนะไข่แล้วก็เอาเกลือคลุกมัน
ถ้าไม่ถึงเกลือเป็นไงบ้าง
ไม่ถึงเกลือเหรอมันก็ไม่เน่าถึงอยู่แล้ว แต่ให้ถึงนี่ เกลือไม่ใช่แพงใส่ไปเยอะๆคลุกเกลือ เกลือใส่อีก ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปเก็บไว้ประมาณ15 วันนี่แหละ อย่าขี้เหนียวเกลือนะใส่เข้าไปเยอะๆ15 วัน ไอ้นี้สมมติว่าถ้าเราเก็บเอาไว้เราเอาไอ้พลาสติกซีลก็ได้ทำไมมีที่ปิดซีลมาไว้ หรือหาฝาอะไรครอบมันก็ได้อย่างเงี้ย15 วัน เดี๋ยวค่อยมาดูมัน มาดูแล้วก็จะใช้งานได้ไม่ได้นะ15 วัน
ครบ15วันแล้ว
15 วันแล้วโอ้ยไข่มันออกน้ำมาน้ำเกลือมันละลายนะ ออกน้ำมาแล้ว แล้วตอนนี้จี้เพ็กจะไปทำ ที่ว่าเราจะทอดเป็นไข่ดาวให้ดูก่อนนะไข่ดาวอร่อยมากถ้าวันไหนถ้าเราไม่กินไข่ดาวเราตอกไข่เอาแต่ไข่แดงมายำก็ได้ แดงไข่แดงไม่ถึงกับเค็มมากนะ อร่อยมันอย่างเดียว ที่เราจะต่อยไข่ให้ดูนะไข่เนี่ยทำไข่ดาวได้ ตอกไข่ให้ดูเลยนี่ครบ15 วันแล้ว ไม่ดูเนื้อไข่ของเรานั้นสวยไหม ครบ15 วันแล้วนี่
อืมแดงกลมเลยนะ
แดงกลมปิ้งเลยอันนี้ไปทอดเป็นไข่ดาว ถ้าวันไหนเราไม่อยากดาวเราอยากจะกินยำ ตัดแต่ไข่แดงนี่ขึ้นมา เอามาใส่จาน
อ่ะแล้วที่เป็นไข่เค็มนั่นคือแบบไหนกันข้าวต้มมันนั้นต้มมาแล้วใช่ไหมไข่เค็ม
ไข่เค็มที่ต้มอันนี้ต้องให้ได้เดือนหนึ่ง ถ้าอยากให้เป็นไข่เค็มที่มาต้มนะต้องเก็บไว้อีก15 วันให้ได้1 เดือนเรามาต้ม
ก็คือเหมือนที่
เป็นไข่ต้มไข่เค็มธรรมดาอันนี้สูตรนี้
เขาขายที่ชายาอะไรงั้นใช่ไหม
ใช่ใช่สูตรนี้ไว้ทั้งเป็นไข่ดาวไข่ดาว15 วันเราแวะก่อนแวะมาดาวก่อนใน15 วันเข้าใจไหม
อืม
แวะดาวก่อนพอครบ15 วันทีนี้เราจะปล่อยให้ไปได้เดือนเดือนนี้มาต้มอ่ะเราต้อง เริ่มต่ออีก15 วัน พอได้อีกสัก1 เดือนเราไปต้มเป็นไข่เค็มต้ม
อืม
เข้าใจไหม
เข้าใจ
พอดาวนี้พอ15 วันนี้เราแวะก่อนนะแวะมาดาวก่อน นึกออกไหม
นึกออก
โอเคนะ
นี่จะพูดให้ขำใช่ไหม
เข้าใจไหมอ่ะ
จะพูดให้ขำใช่ไหม
แวะดาวก่อนถ้าไม่ดาวเราก็ผ่อนต่อไม่ได้อีกเราไปผ่อนต่ออีก15
ฮะ จะพูดให้ขำใช่ไหม
วัน ให้ได้30 วัน
บอกก่อนจะพูดให้ขำใช่ไหมเอา
ใช่
<laughs> เอาหัวเราะเร็วทุกคน
<laughs> ก่อน15 วันเราต้องแวะดาวก่อนสิ
เห็นย้ำจัง
ถ้าไม่ดาวเราจะไปผ่อนได้ไงผ่อนต่ออีก15 วัน
ขำนะครับกรุณาขำจี้เพ็กด้วยครับ
จะเป็นไข่ต้ม 15 วันเป็นไข่ต้มแล้วสบายแล้ว
อืม จัดไป
นะอันนี้สักเดี๋ยวเราจะไปดาวให้ดูนะเนื้อมันกินอร่อยมากเนี่ย ไปดาว
ไปลุย
ไป
ไข่เค็มดาวนี่เขามีขายตามพวกร้านข้าวแกง
ข้าวแกงนาครกินอร่อยเข้าสูตรของเขากินแกงส้ม
นครนะ พัทลุงก็มี
แกงส้มด้วยน้ำพริกยังมีไข่เค็มดาวนี่สุดยอดอยู่
นะ
เนี่ยทำเองง่ายๆนะสัก15 วันนี่สบายเลย เราไม่ต้องมาซื้อของเขาเลยเรามาทำเองซื้อไข่มา
กินกินกินกับพวกแกงกะทิอร่อยนะ
เรา ซื้อไข่มา
เข้ากันนะ
10 ฟอง55 บาทมาล้างให้สะอาดแล้วก็
มาเดี๋ยวทำแบบจี้เพ็กเนี่ยนะ
แช่น้ำส้ม ไป
เหรอลืม นี่มันสวยนะแม่นะมันกลมอย่างนี้เลยเหรอ
กลมอย่างนี้แหละเนี่ย
โอ้ทอดเหมือนร้านข้าวแกงป้าแดงเลยนะ ได้แล้วนี่ได้แล้ว <laughs> เร็วนะ เรียบร้อยสวยงามมาก นี่กินกับพวกแกงกะทิอร่อยมากเลยก็หนุ่มชอบมาก
แกงส้มก็อร่อยไม่ว่านะ สูตรนี้รับรองไข่แดงเนี่ยจะตั้ง
กลมสวยเลยนะ
กลมสวยเลยเนี่ยแล้วพอทางปากใต้แล้วว่ากินแล้วมันเหนียวมันคิ้ว เหนียวหนุบหนับหนุบหนับ อร่อยมาก ไม่ใช่ยากนะ15 วันนะแวะไปดาวก่อนพออีก15 วันก็เราก็ไปให้ได้30 วัน แล้วค่อยไปต้ม เห็นไหมเข้าที่ไหมเข้าท่าไหม
เข้าท่าเข้าที่ด้วย
เข้าที่เข้าท่าทอดก็ง่าย กระทะก็ไม่ติดวูบเบอร์วูบสวยจริงๆ แต่ว่าเราจะทอดไข่ดาวให้สวยนะแนะนำให้เรา ถ้าเป็นไข่เค็มเนี่ยต้องต่อยใส่ถ้วยก่อน ถ้าเราต่อยอย่างนี้มันดีว่าจะฉีกออกมาบางทีมัน
ร้อนมือก่อน
ร้อนมือไข่ดาวมันลงไปก่อนบ้างอะไรบ้างมันไม่เสมอกัน มันลงไปทีละอย่างละอย่างบางทีมันติดอยู่ถ้าจะทอดไข่ดาวให้สวยไข่เค็มนะต้องทุบใส่ถ้วยก่อนไข่ดาวที่ไม่เค็มก็เหมือนกันน่ะ ต่อยใส่ถ้วยก่อนนะมันจะสวย ต่อยใส่ถ้วยเล็กๆแล้วก็มาเทลงไปแล้วมันจะสวย เคล็ดลับการทอดไข่ดาว
นี่สวยแล้วนะ แน่ใจนะว่านี่สวยแล้ว
สวย รับรองเอาอีกลูกก่อนถ้าได้สัก4ลูก ให้แม่โกนุ่ม ฟรีมีแม่โกนุ่ม
ไปโม
แกโกนุ่มแขโชว์ตัวแล้วนะ แต่ว่าเขามาเลยที่เขามาดูถึงบ้านนะ เขามาขอดูลูกชายที่เป็น ถึงบ้านในวันนี้
รีบเข้าประตูปิดเข้าห้องเลยนะ
เขาจะมาขอดูตัว ว่าวันนั้นทำข้าวผัดแล้วบอกว่าจะโชว์ตัวแล้วเขาจะมาขอดูตัวเขาตามมาถึงบ้านเนี่ยว่าเขาถามมา
ก็หนุ่มรีบเข้าห้องเลย
โอ้หนุ่มเข้าห้องปิดประตูเลย บอกไม่ต้องมาดูบ้าน ไม่เป็นไรแกโชว์แล้วดูแม่แทนไปก่อน คล้ายๆแม่แต่แกดำกว่าแม่หน่อย อยู่คล้ายๆแม่เดินก็ยังเดินเหมือนแม่เลยเดิน จะดูโกหนุ่มมาท่าทางเดินก็เดินเหมือนแม่ แต่ว่าดำกว่าแม่แค่นั้น ดำนี่เขาไม่ค่อยถนอมผิวขี่มอไซค์ตากแดดไม่ค่อยใส่เสื้อคลุมมันก็ดำไปสิ สวยนะคะ
ไข่เค็มดาว แบบร้านป้าแดง
ไข่ดาว ทอดให้สวยงามมาก โอเคนะไอ้นี่เท่าที่เหลือนี่เราจะกินยำเดี๋ยวค่อยมายำก็ได้ถ้าไม่กินยำก็เก็บไว้ครบสัก30 วันมาต้ม
ทำเองกินเองทอดเอง
อร่อยเอง
นักเลงพอ
อร่อยจริงๆนี่ไอ้นี่ถ้าเราไม่ดาวแล้ว
ไปดูกัน เดี๋ยวดูดิจะกินกับอะไร
เราก็เก็บไว้อย่างนี้แหละ
<laughs> ไม่มีอะไรกินด้วย
มีข้าวนะอ้าว เสร็จแล้วนะคะ ดาว15ที่เหลือเก็บไว้ต้ม30อีก ตอนนี้เองเรียกว่าดาว15นะ15นี่คือหมายความว่า15วันนาดาว แล้ว30ค่อยต้ม30วันเราต้มเขาเรียกนี่ตอนนี้ทำการชิมดาว15ก่อนนะคะ
ไข่เค็มดาว
15วัน15เรียกไข่ดาว15
ที่ไม่มีแกงนะวันนี้ <laughs> กินไข่ดาวล้วนๆ
อร่อยอร่อย มันไม่เค็มมันไม่เค็มมากนักนะพอดีพอดี
นี่ฉีดเบกกี้ยังได้ใช่ไหม
ไม่อยากฉีดเลย
เค็มแล้ว
มันเริ่มเค็ม
ไหนดูขอดูไข่แดงนี่
เนี่ย
มันจะเป็น
มาตูมทอดเป็นมาตูม
โอ้มันเยิ้มๆเลยนะ
อร่อย เค็มนิดๆพอดีเป๊ะเลยเนี่ย ไม่ต้องไปใส่น้ำปรุงน้ำปลานะไข่แดงมันก็เป็นลูกกลมสวยมาก กินก็มันเหนียวเหนียวดี พอดีไปหมด โอ้ซึ่งถ้ายิ่งได้เอาไป ทำยำนะวันนั้นเราลองจำได้ไหมโอ้อร่อยนะหนุ่มนะที่เรามายำกับไอ้หมูยออ่ะอร่อยเหมือนกัน ไข่เนี่ย มายำกับหมูยอ อร่อย กินไข่เบื่อข้าว
เป็นไง มันไหม
มัน ยอดเลย
มันไม่
เค็ม
เห็นเต้น
มันมากเลย
มันไม่เห็นเต้น
มัน มัน มัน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 อร่อยมาก อร่อยจริงๆไม่ได้โม้นะไม่ได้โกหกเนี่ย
ไม่มันยังไงเห็นได้ข่าวไปร้องขอใจแลกเบอร์โทร
มันจริงๆ
ฮะ
ได้แบบ
ได้ข่าวว่าไปร้องขอใจแลกเบอร์โทร
มีงานนึงนะร้องบ้างเต้นบ้างมัน
โอ้ย เปิดเห็นแอบเปิดเสียงกระจายเลย
เพิ่งถ่ายคลิปมาอยู่
ฮะ
เพิ่งถ่ายคลิปเมื่อคืนที่เพชรนี่ไปทุกงานเนี่ยไม่ว่างานอะไรงาน
งานหลวงงานราษฎร์
ประดิษฐ์ งานโดยงานคนติดสังคมงานเย็บปักถักร้อยงานปักงานอะไร
หมด แนวกระเป๋ามาโชว์หน่อยสิ
นั่นไปทำกระเป๋าเนี่ย
อ่า
กลับมาจากกรุงเทพโอ้โห ลูกลงทะเบียนเอาไว้ ลงทะเบียนเอาไว้บอกว่านั่นกลับจากกรุงเทพเขาเรียกโตให้ไปเรียน ของเทศบาลนะเขาให้ไปเรียนเนี่ยไปเรียนกับคุณครู
วันนี้เย็บเองตั้งแต่เริ่มต้นจนจบเลยเหรอ
ก็จนจบ
ฮะ
ไปให้คุณครูอาชีวะเขาสอนเนี่ย เดินเส้นเดินอะไรข้างใน
ไอเดินเส้นข้างในนี่ก็เดินเองเหรอ
เดินเองด้วยเดินอย่างนี้เลยเดินเดินเดินเนี่ย
อ๋อมันจะเป็นเดินเส้นตามลาย
เดินเส้นลำลายเนี่ย แอมเมด
แอร์เมด
มาทำประดิษฐ์กับมือเนี่ย
แอร์เมดนะแอร์ไม่ใช่แอร์เมดใช่ไหม
เมด
แอร์เมดที่
ทำกับมือ เราทำกับมือ
เออะไรนะ สุภชัย อันนั้นใบเป็นหลายแสนนะ
โอ้ยนี่ไม่นี่ไอ้นี่อุปกรณ์นะเขาให้เราหมดเลยขอให้เรา
อันนี้หูเหอจี้เพ็กก็เย็บเองเหรอ
เย็บเองขอให้เราไปเรียนเนี่ยเย็บเนียนๆเลยข้างในมันไม่มีตะเข็บเลยเห็นไหมซ่อนตะเข็บไปหมด เนี่ยคือว่าเขาให้พวกเราไปเรียนนะให้เราความรู้ได้เราอะ ทางเทศบาลก็จัดให้ผู้สูงวัยอย่าผู้สูงอายุ
อืม เออเก่งนะเก่งนะอันนี้ผ้าอะไรผ้าถุงเหรอ
ผ้าคล้ายๆผ้าถุงอะแต่ว่าเขาบอกว่าไม่ใช่นะมันเนื้อมันจะหนาวผ้าถุง
อ๋อนี่มีลูกไม้ข้างหน้าด้วย
ไอ้นี่มันสามชั้นนะข้างในมันสุดนี่ก็เป็นไอ้ ยายโพลี ยายโพลีเสร็จแล้วข้างในผ้าซับในแล้วก็ผ้านอก
เอาเป็นสามชั้นเหรอทำไมไม่เอาไปทอดน้ำปลาเลยอ่ะ
สามชั้น สามชั้นเนี่ย
ฮะ
สวยนะ
สามชั้นทำไมไม่เอาไปทอดน้ำปลา
ยังไปเรียนทันเขาเลย2 วัน
อ๋อไม่รับมุกแล้ว
ทอดน้ำปลาไม่ได้เดี๋ยวกินไม่พออีกไปทอด
สามชั้นไง
สามชั้นไปทอดแล้วกินไม่ได้อีกเดี๋ยว สวยนะฝีมือแม่เยี่ยมเลยแม่แกเนี่ย
แหมชมเองด้วยนะชมเองชมตัวเอง
ครูบอกว่าเดินจักได้เนียนบอกเอ้าไม่เนียนไม่ได้ศิษย์เก่า อาชีวะเหมือนกันนะศิษย์เก่าสตรีการช่างเหมือนกันเนี่ยไม่ทำให้เนียนเสียชื่อคุณครูตายเออใช่ใช่ใช่
อืม
อร่อยนะ เฮ้ยโมเยี่ยมจริงๆ ทำง่ายๆสุดนี้นะคะ ลูกหลานเด็กๆวันนี้เป็นแฟนคลับจี้เพ็กนะ ไปซื้อไข่มาสักอย่างน้อยสัก20 ลูกก็ได้ เอามาแช่น้ำส้มสายชูก่อนสัก20 นาที ถ้าแช่ทิ้งไว้เลยสัก20เป็น30 นาทีก็ได้ไอ้หนังกำพร้ามันที่ไข่ลอกมัน พอลอกไข่ก็สวยแววแดง ทีนี้คลุก เกลือ ไปให้ได้ไว้15 วัน 15 วันเราต้องมาแวะดาวก่อน ลงกระทะ พอหลัง15 วันแล้วนี้เราพ้นไปให้ได้30 วันเรามาต้มเป็นไข่ต้ม นะกินได้ทั้งลูกเลยไข่ต้ม แต่ถ้าเราจะทำไข่ยำก็เอาภายใน15 วันนี้มายำเอาไข่แดงมัน อร่อยสุดยอดมากเยี่ยม อย่าลืมนะคะเห็นแล้วอย่าลืมเห็นคลิปจี้เพ็กแล้วอย่าลืมนะคะ ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านลูกหลานอะไรทุกคนนะคะเห็นแล้วอย่าลืมทำตามนะคะไม่เข้าใจโปรดถามมาได้ สบายมากนะให้ถามมา แล้วจี้เพ็กจะอธิบายให้หมดทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเอามาสอนเด็กๆไม่ว่ายังไงก็สอนไปให้หมดบอกให้หมดด้วยทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วถ้าชอบแล้วก็จงช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบาย